เปิดแบ่งปันองค์ละ 2,000 บาท เปิดแบ่งปันองค์ละ 2,000 บาท สวัสดีนะครับ 21 ท่าน วันนี้ใครเข้ามารับชมผมวันนี้ผมมีมีดแถมให้ด้วยนะครับ เป็นมีดบด100 ปีครับ หลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอกนะครับเป็นมีดบด100 ปีหลวงพ่อเดิมนะครับ มีมีดแถมให้ด้วยนะครับ เป็นพระหายากนะครับเป็นพระแท้นะครับ ผมเปิดแบ่งปัน 2,000 บาทเป็นหลวงพ่อเดิมรูปหล่อลอยองค์นะครับกรุวัดพนมรอกนะครับกรุวัดพนมรอก อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับใครเข้ามารับชมวันนี้รับ1องค์แถมมีดบวช100 ปี1เล่มนะครับแถมมีดบวช100องค์แถมมีดบวช100 ปี1เล่มนะครับแถมมีดบวช100องค์แถมมีดบวช100 ปี1เล่มนะครับแถมมีดบวช นี่เนื้อหาสวยๆอย่างนี้เลยนี่เลยนะครับ ส่องกันดู จะเอาแบบคราบเดิมๆคราบเก่าคราบกรุได้หมดนะครับ แบ่งปันพระแท้ครับนี่ เป็นหลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอกนะครับ อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์เป็นพระแตกกรุวันที่3 พฤษภานะครับ 2567สวยงามครับลูกตรงลูกตาหน้าปากจมูกนะครับ ชัดเจนเลย เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับทักทายกันสวัสดีกันนะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับกับพระบ้านดีๆนะครับ ใครบูชาวันนี้นะครับใครรับบูชาผมวันนี้นะครับองค์ละ 2,000 บาทรับประกันพระแท้มีกล่องบัตรรับรองพระเครื่องให้ และผมแถมมีดบวช100 ปีหลวงพ่อเดิมให้อีก1เล่มนะครับ นี่โปรโมชั่นสุดๆเลยนะครับผม นี่ สวยงามชัดเจนนะครับเนื้อหาวันนาโลหะ27 ท่านสวัสดีนะครับ กับ โหน่งพระบ้านดีๆนะครับวันนี้ไลฟ์แบ่งปันหลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอกนะครับอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับที่ท่านบรรจุกรุในกรุวัดพนมรอก หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ใครชื่นชอบนะครับนี่ชื่นชอบในพุทธคุณของท่านวันนี้ผมแบ่งปันองค์ละ 2,000 บาทนะครับรับประกันพระแท้ให้มีกล่องบัตรรับรองพระเครื่องให้ และยังแถมมีด2 นิ้วครึ่งนะครับนี่ เป็นมีดบวช100 ปีให้อีก1เล่มนะครับ นี่เลยสวยงามนะครับ นี่อย่างนี้เลย3ท่านที่กดไลค์ให้ขอบพระคุณนะครับ24ท่านที่ยังรับชมอยู่นี่ จะได้อย่างนี้เลยนะครับ นี่2รายการนะครับในราคา 2,000 บาทนี่คุ้มสุดๆนะมีดนี้นี่ปลุกเสก เหล็กเนี่ยทำจากเหล็กฐานชุบชีนะครับคือฐานพระประธานนะครับฐานพระประธานโบสถ์วัดพนมรอกนะครับนี่ พี่ชำนาญสวัสดีครับนี่สวัสดีทักทายกันนะครับ มีพิเศษสุดๆนะมีมีดแถมไปด้วยนะครับ มีมีดแถมไปด้วย นี่และที่สำคัญนะได้พระแท้ด้วยนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอกนะครับอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในพุทธคุณของหลวงพ่อเดิมนะนี่วันนี้ได้2อย่างเลยผมเปิดแบ่งปันที่ 2,000 บาทรับประกันพระแท้ให้นะครับ นี่มีกล่องบัตรรับรองพระเครื่องให้ด้วยนะครับ นี่ ข้างในรับประกันเป็นพระแท้นะครับ นี่เลย เอาพุทธคุณของดีๆของท่านไปแขวนขึ้นคอได้เลยนะครับ นี่เลยวันนี้มีพระหลวงพ่อเดิมนะครับ รูปหล่อลอยองค์นะครับ มาแบ่งปันกัน แล้วก็ได้มีดเหล็กฐานชุชีไปด้วยนะครับชัดเจน สวยงามชัดเจนนะครับชอบรายการไหนทักทายได้เลยครับพี่สวัสดีทุกท่านนะครับ10ท่าน ก็วันนี้ แบ่งปันรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเดิมครับมี10รายการนะครับมีมีด10เล่มพอดีเลยนะครับมีมีด10เล่มพอดีเลยนะครับได้เฉพาะวันนี้นะครับ หมดนะครับไม่มีนะครับวันอื่นนี่ได้เฉพาะวันนี้นี่เลย เป็นมีดทำจากเหล็กฐานชุกชีฐานพระประธานโบสถ์100 ปีนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับกรุวัดพนมรอกนะครับ เป็นโบสถ์ที่หลวงปู่ท่านสร้างนะครับในปี2468นะครับนี่โบสถ์100 ปีประทับเลยแล้วตาวัดให้เรียบร้อย ตาวัดด้วยนะครับชื่นชอบทักทายได้เลยนะครับอันนี้แถมนะครับมีดนี้แถมให้มี10เล่มนะครับผมแถมให้แล้วพระมี10องค์มี10รายการนะครับชื่นชอบรายการไหนทักทายได้เลยแบ่งปันกันนะครับ เนื้อหาเดิมๆนะครับธรรมชาตินะครับ นี่เลยนะครับวรรณโลหะ ชัดเจนนะครับหล่อแบบประกบนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ A นะครับเป็นพิมพ์ A พระมี3พิมพ์นะครับพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C แต่วันนี้ผมเอาออกมาแบ่งปันเนี่ยเป็นพิมพ์ A นะครับเป็นพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับหน้าไทยจมูกชมพู่ นี่ชัดเจนเลยนะครับ ชื่นชอบทักทายได้เลยนะครับเบอร์โทรช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับนี่ครับหนุ่มพระบ้านดีๆนะครับรับประกันแท้ทุกรายการนะครับรับประกันเป็นพระแท้นี่เลยนะครับออกจากวัด บูชาเอาพุทธคุณดีๆไปใช้กันได้ ท่านใดที่ยังหาอยู่นะครับ กำลังต้องการอยู่นะวันนี้ได้ในราคาเบาๆเปิดแบ่งปันที่ 2,000 บาทนะครับในรับ1รายการแถมมีดโบสถ์100 ปี1เล่มพร้อมกล่องบัตรเครื่องนะครับให้อีก1เรื่องของกล่องนะครับ นี่รับประกันว่าเป็นพระแท้ขึ้นคอได้สบายใจพระพิมพ์นี้นะครับนี่กรุนี้เป็นกรุที่ หลวงพ่อท่านมาโปรดเลยนะได้ในราคาเบาๆนี่ไม่ต้องเป็นหมื่นเป็นแสนนะ นี่ มี10รายการนะครับมี10รายการมีพิมพ์ A เนี่ยพิมพ์ A อย่างเดียวเลยมาเดี๋ยวดูกัน อันนี้พร้อมสภาพเดิมๆเลยนะครับ นี่คราบดินคราบกุนี่ชัดเจนเลยนะครับ สวยงามนะครับ ได้ความเดิมได้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็หล่อเต็มหล่อสมบูรณ์นะครับนี่ชัดเจน นะฮะสวยงามนะครับรอยตะบงตะไบ นี่เลย นี่เปิดแบ่งปันนะครับรายการที่1 2,000 บาทแถมมีด บน100 ปี1เล่มนะครับนี่ได้มีดไปด้วย1เล่มนะครับ นี่เลย นี่ได้มีดเป็น1เล่มนะครับมีดบน100 ปีได้คู่กันอย่างนี้นะครับ2รายการนะครับ 2,000 บาท รายการที่1ครับ รายการที่2ครับ นี่ หน้าตาคมชัดนะครับสวยงามหล่อเต็มหล่อสมบูรณ์นะครับวรรณะโลหะชัดเจนนะครับเก่าเป็นธรรมชาติ นี่เลย รายการที่2แล้วครับเดี๋ยวส่องให้ดู ชื่นชอบก็ทักทายมานะครับ รับประกันเป็นพระแท้นะครับ รายการที่2ครับ แล้วก็ได้มีด1เล่มนะครับแถมมีดให้ด้วยนะครับวันนี้ โบสถ์100 ปีนะครับ ได้2รายการนี้นะครับ รายการที่2ครับ รายการที่3ครับ นี่เดิมธรรมชาติเลยนะครับนี่คราบกรุคราบแคนไซต์คราบสนิมเขียวเห็นไหมครับ นี่บ่งบอกถึงความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับชัดเจน นี่เลยนะครับ ยิ้มยิ้มเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ4ท่านที่กดไลค์ขอบพระคุณนะครับนี่ คุณนะครับนี่เนื้อหาชัดเจนเลยนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับนี่นะครับ คราบกรุคราบแคนไซต์ความพูนของโลหะนะครับ นี่เลยชัดเจนเป็นทองเหลืองโบราณนะครับเนื้อสำริด เหลืองโบราณเป็นหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเดิมหล่อโบราณนะครับเป็นพระกรุวัดพนมรอก หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ที่ท่านไปบรรจุกรุพนมรอกนะครับท่านใดชื่นชอบทักทายแบ่งปันผมได้เลยนะครับรับประกันเป็นพระแท้นะครับสบายใจนะครับนี่เป็นพิมพ์ A นะครับพิมพ์ A ฐานสูงนิยม หน้าไทยจมูกชมพู่นะครับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะวันหยุดนะหลายท่านก็ พักผ่อนกันนี่ วันนี้รับหนึ่งรายการแถมมีด2 นิ้วครึ่งนะครับเป็นมีด2 นิ้วครึ่งนะครับเป็นโบสถ์100 ปีนะครับหลวงพ่อเดิม ให้อีกหนึ่งเล่มนะครับนี่ ทักทายครับทักทายครับสวัสดีครับนี่ทักทายทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันกับช่องพระบ้านดีๆนะครับพระบ้านดีๆนำรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเดิมนะครับกรุวัดพนมรอกนะครับ นำออกมาแบ่งปันกัน ในราคา 2,000 บาท รับหนึ่งรายการผมมีมีดโบสถ์100 ปีวัดพนมรอกนะครับนี่โบสถ์100 ปีนะครับแถมให้ด้วยหนึ่งเล่มนะครับ จะได้คู่กันอย่างนี้นะครับในราคา 2,000 บาทนะครับสุดๆไปเลยนี่เลยนะครับ นี่สวยงามชัดเจนนะครับเนื้อหา ลาคราบกรุคราบแคนไซต์นะครับ นี่เลย รายการที่3ครับ นี่ไลน์เข้ามาเลยนี่เลยนะครับนี่เพิ่มลงเพิ่มไลน์เพิ่ม ID เบอร์โทรทักทายเข้ามา รายการที่4ครับเดี๋ยวผมไม่มี หน้าตาติดคมชัดนะครับรูปหล่อลอยองค์ ใครเช่าหาใครบูชาผมวันนี้นะครับได้แถมมีดด้วยนะครับในราคา 2,000 บาทนะครับชัดเจนเลย10 ท่านนะครับที่ยังรับชมอยู่สวัสดีนะครับวันนี้พบกับรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเดิมนะครับกรุวัดพนมรอก อำเภอท่าตะโกนะครับ นี่จังหวัดนครสวรรค์ทักทายพูดคุยกันได้นะครับชื่นชอบก็แบ่งปันกันในราคา 2,000 บาท นี่รับประกันพระแท้ให้และยังแถมมีดโบสถ์100 ปีให้อีก1เล่มนะครับ นี่เลย นี่รายการที่4นะครับ แถมมีด1เล่มอย่างนี้เลยนะครับ มีปอกนะมีดมีปอกนะครับนี่จะแกะให้ดูนะครับนี่ได้2รายการนะครับ ในราคา 2,000 บาทแล้วก็ได้บัตรรับรองพระเครื่องไปด้วยนะครับสวยงามชัดเจน รับประกันเป็นพระแท้นะครับ เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเดิมกุวัดพนมรอกพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับ พระที่แตกกรุก็จะมีพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C นะครับแต่วันนี้ผมนำพิมพ์ A นะครับออกมาแบ่งปัน พิมพ์ยอดนิยมเลยนะครับ รายการที่5ครับนี่ นะครับคราบดินคราบกรุคราบแคนไซต์นะครับ นี่บ่งบอกความเก่า เป็นธรรมชาตินะครับเป็นพระกรุนะครับพระนี้อยู่ในดินนะอยู่พื้นโบสถ์นะครับ พื้นโบสถ์เป็นโบสถ์100 ปี ที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างนะครับ ในปี 2468 นะครับทางวัดเขา นี่ โบสถ์เขาทรุดโทรมนะครับทางวัดเขาจะบำรุงรักษานะครับนี่ ปรับโครงสร้างปรับโบสถ์ปรับอะไรนะครับก็ไปเจอกับพระกรุนี้ที่อยู่ข้างลูกนิมิตลูกเอกเลยนะครับที่โบสถ์หลวงพ่อเดิมท่านสร้างในปี 2468 นะครับ นี่และพระชุดสายวิทยาศาสตร์นี่ได้นำไปตรวจโลหะนะครับ นี่ว่าจะเป็นเครื่อง พันเอกเครื่องเส้นนะครับที่ตรวจหาโลหะวัตถุโบราณ นี่ที่สากลยอมรับก็แจ้งยืนยันออกมาว่าโลหะเนี่ย มีอายุอานาม90ปีถึง100ปีนะก็ไปสอดคล้องกับโบสถ์นะครับที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างนะครับ แล้วก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับ อายุอานามของโบสถ์ก็100ปีนะครับพอดีกันเลยนะครับ ท่านใดที่ชอบก็ทักทายแบ่งปันได้เลยนะครับ ทางวัดจัดจำหน่าย 1,000 บาทนะครับ แต่ละองค์นะครับแต่ละองค์แต่ละองค์ 1,000 บาท ใน วันที่4วันที่5เดือนพฤษภานะครับ2567นะครับหมดนะครับนี่2วันนะครับหมด เพราะฉะนั้นวันนี้ผมออกมาแบ่งปัน 1,000 บาทนี่สุดๆนะราคาเบาจับต้องได้แล้ววันนี้รับ1รายการนะครับ ยังแถมมีดโบสถ์100 ปีให้อีก1เล่มนะครับได้เป็น2รายการนี้ในราคา 2,000 บาทนะครับ แล้วก็มีกล่องบัตรรับรองพระเครื่องให้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับหลวงพ่อเดิมวัดพนมรอกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นพระแตกกรุวันที่3พฤษภาคม2567นี่มีข้อมูลรายละเอียดเรียบร้อยข้างในก็จะเป็นบัตรรับรองประกันผมนะครับรับประกันพระแท้ 100% นะครับนี่เลยไม่แท้รับคืนสบายใจได้เลยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในพุทธคุณของหลวงพ่อเดิมนะ ก็จัดได้เลยนะครับจัดได้เลยบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ติดตามรายการนะครับรายการที่5รายการที่6ครับนี่ ทักทายนะครับพูดคุยกันทักทายกันนะครับ นี่เนื้อหาโลหะเก่าธรรมชาตินะครับสวยงาม รายการที่6ครับนี่ รายการที่7ครับ โอ้โหคมชัดเลยนะครับปากตาจมูกนะครับเนื้อหาโลหะ ตะบงตะไบนะครับชัดเจน รายการที่7ครับ แถมมีดทุกรายการนะครับแล้วก็มีกล่องรับรองพระเครื่องด้วยนะครับแถมมีดให้ทุกรายการ รายการที่8ครับ พิมพ์ A นะครับ A พิมพ์ A ฐานสูงนิยม รอแบบประกบนะครับก็มีร่องรอยการตะเข็บนะครับ เนื้อหาโลหะสวยงามนะครับเหลืองเป็นธรรมชาติเลยนะครับ รายการที่8ครับ ปิดย้อนลงย้อนหลังกันนะครับดูย้อนลงย้อนหลังกันได้นะครับ รายการที่9ครับ หน้าตายไหมครับปิดคมชัดเลย รายการที่9ครับ รายการที่10ครับ ทุกรายการนะครับผมแถมมีดให้ด้วยนะครับเป็นมีดบวช100 ปี2 นิ้วครึ่งนะใหญ่นะ นี่นะครับมีด นี่เลยนะครับอ่ะ ดูกันครับ ถ่ายรูปให้พี่คนนี้หน่อยนะครับ ที่ชอบรายการไหนทักทายนะครับแบ่งปันกันดูย้อนลงย้อนหลังแล้วก็ทักทายได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ